ที่มันไม่ได้จำเป็น ถ้าคุณ cut คุณอาจจะ cut สัก10เหรียญสมมติใครเทรดแบบระยะกลางหน่อยสมมติ cut ตัดขาดทุนสักประมาณ10เหรียญนะแต่กลายเป็นว่าคุณเอาอีก20เหรียญมาแบกเป็นภาระเพื่อที่คาดหวังจะเก็บอีกสัก10เหรียญอย่างนั้นหรอ ถูกไหมแล้วถามว่าตรงนี้เป็นต้าน ออเดอร์จะกลับมาบวกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มั่นใจ cut ทิ้งไปก่อนเลยครับไม่ต้องแบบไปคิดมากเกินไปนะครับกลายเป็นไปหาเหตุผลให้ตัวเองว่าเอ้ยฉันถือ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 8 กันยายน 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่ จะได้ติดตามกันได้ทัน และหากท่านสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับสำหรับทองคำของเราครับเป็น Gold Spot สามารถทำกำไรได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด 24 ชั่วโมงครับโดยเฉพาะเวลาในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ยก็จะไปตรงกับช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับในช่วงเวลานี้ก็จะมีวอลลุ่มมีปริมาณการซื้อขายเข้ามาเป็นจำนวนมากจะได้ปรับพอร์ตปรับกลยุทธ์และสร้างโอกาสในการทำกำไรในช่วงเวลานี้กันด้วยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเมื่อวานนี้ราคาเทขายกันมาราวๆสักประมาณ30เหรียญเลยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเทเยอะกันพอสมควรนะครับสำหรับเมื่อวานแต่ ยังไงยัง อย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับว่ามันจะหยุด เท่านี้นะครับเพราะว่าประวัติมันเคยมีครับเททีแบบเป็นร้อยเหรียญเลยก็มีนะครับ อย่างช่วงต้นเดือนกรกฎาที่ผ่านมานี่เองนะครับเท รวมๆ150เหรียญนะครับ เทกันรวมๆ150เหรียญเลย นะในสัปดาห์เดียวนะครับเพราะนั้น ระวังให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งแบบเอ้ยย่ามใจลงมาเท่านี้แล้วลงมาลึกแล้วฉันหาจังหวะเข้าซื้อใจเย็นๆนะครับใครที่ระบายใจเย็นสักนิดหนึ่งหาจังหวะการพักฐานการติดฐานแล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับในภาพรวมนะครับเดี๋ยวขอดูภาพรวมสักนิดหนึ่งในภาพของเดือนก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับภาพรวมของเดือนนะครับยังเป็นสัญญาณที่เป็นสัญญาณ ส่ง ไปในทิศทางของขาขึ้นอยู่ นะครับในช่วงของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในทางขึ้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะลงมาเทสครับตอนนี้ก็ต้องมองแนวรับครับที่มองแนวรับสำคัญเอาไว้คือ 1790 อันนี้รับ1ครับกับ 1760 ครับนะสองรับสำคัญที่จะต้องดูเพราะนั้นถ้าราคามาถึง 1760 นั่นหมายความว่ามันลงมาอีกราวๆสัก 30 เหรียญทองคำเลยเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับสำหรับใครที่ ติดตามช่องเรามากันอยู่นะครับก็หรือไปอัปเดตเพิ่มเติมกันในกลุ่มได้นะครับเราก็พูดคุยกันตลอดนะครับก็อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ มาในส่วนนี้ครับมาเมื่อสักครู่เรามองกันแล้วว่า รับตอนนี้ที่กำลังทดสอบอยู่ 1790 มีอะไรเดี๋ยวพาไปดูนะครับ 1760อ่ะตีซะ6065 แถวนี้นะครับ มีอะไรพาไปดูนะครับเอา 1760 ก่อนละกัน นะครับ 1760 เดิม week เคยลงมาทดสอบครับแล้วก็ rebound กลับมาเพราะนั้นอันนี้เป็นรับที่ ถ้าลงมาถึงนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าลงมาแล้วลงไม่สุดก็คือติดแค่ 1760 คือไม่ลงมาเล่นกับเทรนด์ตัวนี้แล้วนะครับติดแค่นี้มีโอกาส rebound สูงครับ นะเพราะนั้น ลงมาแล้วติดได้ไหมเดี๋ยวต้องไปดู time frame ที่ย่อยลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของวันนี้เองนะครับ ขออภัยผมขอเปิดภาพ week สักครู่แล้วกันนะครับภาพ week น้ำหนักภาพ week มองนี้ก่อนครับภาพ week เนี่ยโดยรวมแล้วนะครับโดยรวมเนี่ยราคาปรับตัวลงมาเป็นแนวโน้มของการ sideway down อยู่นะครับตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งลืมภาพนี้เทรนด์นี้ผมยังไม่ได้ทิ้งนะครับเทรนด์นี้เราตามกันอยู่ตลอดถูกไหมเพราะนั้นผมบอกว่าอ่ะเราระวังเทรนด์นี้สักนิดนึงแนวโน้มทิศทางมันยังเป็นลักษณะของการ sideway down อยู่แต่จากสัญญาณเดือนที่ผ่านมาจากการพักฐานอะไรต่างๆบริเวณนี้นะครับ มันมีน้ำหนักที่มีโอกาสจะขึ้นมา rebound ทดสอบแนวต้านด้านบนที่ 1880 ที่เราตามกันถูกไหม เพราะฉะนั้นถามว่าเป้านี้มันหายไปหรือยังยังครับผมยังมอง 1880 อยู่แต่ เกิดแรงเทขายทดสอบแนวต้านนะครับที่17 183 33ถึง35นะครับ ทดสอบแนวต้านบริเวณนี้ขึ้นไปไม่ผ่านก็ถูกเทขายออกมานะครับนักลงทุนก็ กังวลครับว่าเอ้ยไม่ผ่านก็ต่างคนก็ต่างขายนะครับ short กันมาคนขา sell ก็เก็บ short กันมานะครับนี่ถามว่าจังหวะขา sell เก็บหรือยังนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องรอดูทรงก่อนสักนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูเทรนด์การเล่นเทรนด์ใน time frame ย่อยว่าถ้าเกิด short รอบยาวจะเล่นตรงไหนนะครับ buy รอบยาวจะเล่นตรงไหนนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวมองกันทั้งสองกรณีนะครับ มากันในส่วนของภาพ day ครับเมื่อสักครู่นะครับที่ผมมองเอาไว้แนวรับสำคัญนะครับ1790อ่ะมีอะไรมันเคยเป็นรับที่ราคาทดสอบอยู่ก่อนที่จะถูกเทขายหนักช่วงต้นเดือนของ เดือนที่แล้วนะครับ สิงหาไหม ต้นเดือนไม่ใช่ดิมันเทช่วงต้นเดือนกรกฎานะครับ นะมันเทมาช่วงต้นเดือนกรกฎา วีคแรกเลย นะครับเทออกมาซึ่งไอตัวรับตัวนี้แหละครับเป็นรับเดียวกันที่มันทดสอบไว้ก่อนที่มันจะเท เพราะนั้น มีโอกาสไหมที่รับนี้จะรับอยู่มีโอกาสครับ แต่ถามว่ารับอยู่ไม่อยู่ใช้อะไรเป็นตัวตัดสินเพราะฉะนั้นมันมีหลายปัจจัยครับการรับอยู่นั่นหมายถึงอาจจะเกิดการ sideway บริเวณนี้เกิดขึ้นครับ การ break trend ย่อยเทรนของ1ชั่วโมง เทรนของ4ชั่วโมงนะครับตอนนี้ทั้ง1ชั่วโมงทั้ง4ชั่วโมงเนี่ยมีเทรนที่เป็นตัวลงอยู่นะครับผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันละเอียดนะครับ อ่ะมันจะมีเทรนแบบนี้อยู่นะครับอันนี้คือเทรน4ชั่วโมงที่มันวางออกมาเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดมันลงไม่ได้ครับมันก็จะ sideway ออกข้างแล้วก็เบรกกลับมานะครับแบบนี้มีโอกาสที่ราคาจะกลับมา1833ถึง18เอาผมขอตีตัวเลขกลมๆ1830แล้วกันนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับจะได้จำกันง่ายๆนะก็คือติดแถวนี้ครับลงไม่ได้เกิดสัญญาณการ rebound นะครับ ราคายก ตัวสูงขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้มีโอกาสกลับมา1830ได้แต่ ถามว่า ถ้าไปต่อไปยังไงก็คือไม่หลุดครับก็คือไหลลงมาเรื่อยๆซึ่งมีโอกาสไหมมีครับนะ มีรับต่อไปนะครับที่ผมพูดถึง1760นะครับอันนี้เรามองภาพใหญ่กันก่อนนะครับเรามองภาพใหญ่กันก่อนสักนิดหนึ่งจะได้วางแผนเทรดกันได้นะครับ1760บริเวณนี้ครับโซนนี้เลย เทรนเดียวกันกับเมื่อสักครู่ที่ผมวางไว้ใน4ชั่วโมงถ้ามองเห็นกันเมื่อสักครู่นะครับ เป็นเทรนเดียวกันเลย คือราคามันจะพากลับลงมาได้เลยครับ ถึง1760ได้เลยนะครับต่ำสุดคือ1750ก็ราวๆ10เหรียญแล้วครับ1760ถึง1750โซนเนี้ยครับ มีโอกาสลงมารับติดถ้าลงมารับแล้วติด มีโอกาส rebound แล้วทีนี้จะเป็นการ rebound และมีโอกาสเบรกด้วย นะครับเพราะอะไรมันลงมาสะสมกำลังนะครับสะสมแรง ซึ่งอย่างที่ผมบอก ใครดูวิเคราะห์ภาพเดือนนะครับอย่างที่ผมบอกว่ายิ่งมันขึ้นเร็ว นะครับยิ่งขึ้นเร็วเนี่ยความแข็งแรงของเทรนด์มันน้อยครับเหมือนพฤติกรรมเดิมๆที่มันเคยขึ้นมานะผมเคยยกตัวอย่างให้ในบทวิเคราะห์สัปดาห์นะครับลองไปตามดูถ้าขึ้นเร็วๆมีโอกาสทุบแรง แต่ถ้าเกิดว่า ขึ้นแบบมีฐานมั่นคงนะครับขึ้นแบบมีฐานมั่นคงแบบนี้ มีโอกาสยาวแล้วก็คือแบบเปลี่ยน megatrend เลยคือเปลี่ยน trend week ที่เราตามกันมาตรงนี้ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาลงมาถึงนี่ได้นะครับแล้วไม่ลงมาสุดไม่ลงมาเล่นต่อข้างล่างเนี่ยคือมาแค่ครึ่งทางแล้วกลับเนี่ย มีโอกาสขึ้นยาว แต่ในอีกมุมหนึ่ง ในเทรนด์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับใน4ชั่วโมงตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่เดี๋ยวจะพาไปดู4ชั่วโมงเนี่ยเทรนด์เนี่ยสำคัญ ถ้ามันลากลงมาแบบนี้ไหลลงมาแบบนี้แล้วไหลยาวก็คือเล่นกับเทรนด์นี้ไปเลยครับ มันอาจจะพาลงไปถึงนู่นเลยครับ14เลยก็ได้1นะครับ มันอาจจะพาลงมาแบบนี้เลยก็ได้ครับ นั่นหมายความว่ามันมาถึง115นะครับ155ประมาณนั้นนะครับ ผมตีตัวเลขกลมๆสัก1600แล้วกันเอาตัวเลขกลมๆไปก่อนนะครับ มีโอกาสลงมาที่ 1,600 ได้ นะถ้ามองจากคลื่นนี้ครับมองจากเวฟนี้นะครับ ลงได้ไหมลงได้ครับเทรนด์มันยังเป็นลงอยู่ด้วยซ้ำในการขึ้นอ่ะเราแค่คิดเองเราแค่เห็นสัญญาณต่างๆเห็นเดือนถูกลากซื้อกลับมา ถูกปะ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดกันเอง ถูกไหม แต่ถามว่าอ่ะแน่นอนแหละมันก็จะมีทั้งจังหวะ buy จังหวะ sell สำหรับคนเล่นสั้นคนเล่นกลางคนเล่นยาวต่างๆนะครับก็ไม่ได้ผิดนะครับก็เล่นได้แต่ถามว่าในภาพใหญ่ อย่าลืมตัวนี้นะครับต้องคำนึงถึงตัวนี้ไว้ด้วยใครที่เล่นภาพกลางภาพยาว ต้องมองตัวนี้ไว้นะครับเพราะนั้นมีโอกาสที่จะ rebound กลับมาทดสอบไม่ผ่านมีโอกาส เล่นมายาวได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เดี๋ยวไปติดตามกันเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็คือมุมมองของภาพ week ภาพวันนะครับที่มองเอาไว้ทั้งในกรณีที่ถ้ามีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นแล้วก็ขาลงกันต่อนะครับทีนี้เรามาตามดูกันนิดหนึ่งว่า1790มีนัยยะยังไงแล้วมีแผนการเดินยังไง นะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งไว้ครับ1790เคยเป็นรับก่อนที่ราคาเคยเป็นรับสำคัญละเอาง่ายๆนะครับเคยเป็นรับสำคัญเพราะนั้นมันมีโอกาสที่จะติด อยู่แถวนี้แล้วยกติดยกติดยกอยู่แบบนี้ได้นะครับทีนี้มองกรณีของการที่ลงมาติด เบรกแบบนี้ครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ ลักษณะมีโอกาสคล้ายๆกันครับคือสะบัดขึ้นลงแรงๆเลยครับเหวี่ยงขึ้นลงแรงเห็นไหมเพราะนั้นให้ระวังภาพการเหวี่ยงขึ้นลงแรงสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเหวี่ยงกลับมา1810ก็ได้ นะครับ อาจจะเหวี่ยงมาตรงนี้ก็ได้ ทีนี้ผมพูดถึงตรงนี้นิดนึงใครที่แบบตามกันอยู่นะครับเทรนด์นี้สำหรับเทรนด์นี้เนี่ย ถ้าเล่นเทรนด์นี้มา cut ทิ้งไปก่อนนะครับ ไม่ต้องแบบ คาดหวังว่าเอ้ย คือตอนนี้มีหลายคนนะครับผมก็ได้ยินมาหลายคนเหมือนกันเห็นหลายคนก็คุยกันอยู่ว่าเอ้ยไม่ได้ cut ไม่ได้ cut ผมบอกระวังนิดหนึ่งนะครับถ้ามัน rebound มาโอเคละมันก็ดี นะครับแต่มันจะต่างอะไรกันถ้าตอนนี้คุณ cut ไปก่อน คุณ cut ไปก่อน แล้วถ้าคุณมั่นใจว่ามันจะกลับมาขึ้น คุณค่อยกลับมา buy ใหม่ก็ได้ ถูกไหมเพราะนั้นส่วนที่คุณเสียไปคืออะไรครับ ส่วน gap ตรงเนี้ย gap ตรงเนี้ยครับ ที่มันไม่สมควรจะเสีย ถูกปะ เพราะฉะนั้นใน gap ตรงเนี้ย ถ้าคุณ cut คุณไม่โดน gap ตัวเนี้ย โดนลาก อันเนี้ยมันกลายเป็นภาระของพอร์ตของคุณ ถูกไหมราวๆสัก20เหรียญ โดยที่มันไม่ได้จำเป็น ถ้าคุณ cut คุณอาจจะ cut สัก10เหรียญ สมมติใครเทรดแบบระยะกลางหน่อย สมมติ cut ตัดขาดทุนสักประมาณ10เหรียญ นะ แต่กลายเป็นว่าคุณเอาอีก20เหรียญมาแบกเป็นภาระ เพื่อที่คาดหวังจะเก็บอีกสัก10เหรียญอย่างนั้นหรอ ถูกไหมแล้วถามว่าตรงนี้เป็นต้าน ออเดอร์จะกลับมาบวกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มั่นใจ cut ทิ้งไปก่อนเลยครับ ไม่ต้องแบบไปคิดมากเกินไปนะครับ กลายเป็นไปหาเหตุผลให้ตัวเองว่าเอ้ยฉันถือก่อนเดี๋ยวมาเจอรับนี้ เดี๋ยวมาเจอรับนี้ เดี๋ยวมาเจอรับนี้ ถูกปะ คุณ cut แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าจะขึ้นคุณเข้าใหม่ cut แล้วทิ้งคิดว่าจะขึ้นเล่นแบ่งเป็นช่วงไหมครับ เพราะถามว่าทีนี้ถามว่าเข้าแล้วถ้าเกิดมันลากลงมาเรื่อยๆลากลงมาเรื่อยๆมันก็ต้องกลับมามองแล้วว่าเอ้ยกลยุทธ์ของคุณเนี่ยในการเข้าซื้อเรื่อยๆมันถูกหรือมันผิดหรือมันผิดพลาดยังไงถูกไหม เพราะฉะนั้น ไม่ควรนะครับ ใครที่เล่นระยะกลางยาวเล่นเทรนแล้วคิดว่า ฉันถือไว้รอ rebound เพราะเราก็ไม่รู้ว่า1790จะรับอยู่ไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้า1790รับไม่อยู่จะไปตรงไหนผมมองว่าเทรนด์นี้มีนัยยะ นี่ครับเทรนด์นี้มีนัยยะ มันมีโอกาสนะครับคือไม่หลุดเทรนด์นี้เลยครับแล้วก็ไหลลงมาเลย มีไหมมีครับ เป็นไปได้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดหลุดเทรนด์นี้ล่ะ ตอนนี้ผมมองให้แบบนี้คือเทรนด์นี้ครับนะเทรนด์นี้1ตัวนะครับที่สำหรับไล่ในฝั่ง sell ได้ และถ้าเกิดมีการเบรกขึ้นมาเบรกออกข้างใดๆก็ตามนะครับมีโอกาสรับ มีโอกาสเจอต้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเทรนด์ตัวนี้นะครับซึ่งเทรนด์ตัวนี้แหละเทรนด์เนี้ยเป็นเทรนด์สำคัญที่มีโอกาสจะพาราคาลง มาข้างล่างได้เลยนะครับคืออย่างที่ผมบอกว่า อาจจะใช้เทรนด์นี้ในการเกาะเล่นไปก่อน ถ้ามัน sideway อยู่แล้วก็คือไม่หลุด แบบนี้เล่นในเกาะไป sideway ผมว่าจะมีอาการ sideway เกิดขึ้นแน่ๆ ถ้าราคาไม่ไหลลงผมมองว่าเจออาการ sideway แน่ๆแบบนี้ครับ เห็นไหมมัน sideway อยู่กับที่อยู่ราวๆสักประมาณ2 week เพราะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะ sideway อยู่แถวนี้สักประมาณ2 week ได้ ระวัง นะครับและ อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนคือ week สุดท้ายใครจำภาพที่ผมพูดได้ว่า week 1 week 2 week 3 week 4ในบทวิเคราะห์เดือนของเดือนนี้ ลองไปตามดูนิดนึง ผมเคยคุยไว้ว่าถ้าราคาเปิด week ช่วง week 1 week 2มาแบบนี้นะครับอันเนี้ย คือ week เนี้ยคิดว่าจะตบแดงลงมา เพราะนั้นถ้า week นี้ตบแดง มีโอกาสที่ week หน้าตบแดงได้ และ week 3 week 4จะพุ่งแรงได้ อันนี้คือตามวิเคราะห์ของสัญญาณเดือน นะครับอันนี้คือแท่งเทียนของเดือน ที่มันบอกไว้ เพราะนั้นตอนนี้ราคาเฉลยมาแล้วครับว่า week 1ทุบก่อน week 2คิดว่าจะมาติดตรงนี้ week 3คิดว่าจะมีการ rebound ทีนี้แหละเรามาต้องรอตามไอ้ส่วนที่เราต้องตามคือ week 2 week 3เนี่ยซึ่งมันจะเป็นช่วงของการ sideway มันจะ sideway ลงมา sideway ที่กรอบล่างคือ1790ถึง1760หรือเปล่า หรือจะติด sideway อยู่แค่นี้คือ1คือเทลงมาแบบนี้เลยแล้วก็ sideway อยู่ตรงนี้เลย นะครับ week 2 week 3 week 4แล้ว week 4บินขึ้น ได้ไหมได้ครับ ถูกไหมเพราะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่มองว่ามันมีโอกาส sideway ออกข้างไหมครับ ถ้ามัน sideway จน break trend นั่นหมายความว่าเบื้องต้นล่ะ1790เอาอยู่ ทีนี้เราจะเชื่อทางไหนเชื่อทางขึ้นทะลุ1833หรือ จะยังเชื่อว่ามีโอกาสลงมา1760ทีนี้ผมจะให้น้ำหนักไปในทิศทางที่จะขึ้นทะลุ1833มากกว่าคือไปที่183 1880มากกว่าสำหรับตอนนี้ เทรนขึ้นไหม ถ้ามอง week ต้องถามกันว่าเทรนตัวไหนถ้า trend week รอหลุด1914ครับ ต่างคนจะมี ภาพเทรนที่ต่างกันถูกไหมเพราะนั้นภาพ week หลุด1914ครับถึงบอกว่าขึ้น นะ ภาพ day ถามว่า day มันก็ยังก้ำกึ่งครับมันเป็นการขึ้นของ sideway กรอบใหญ่แค่หนึ่ง wave ของ week เท่านั้นเอง หมายเพราะนั้นมันมีโอกาสติดแถวนี้ครับออกข้าง sideway ออกข้างตั้งฐานได้เบรกกลับมามีโอกาสวิ่งทะลุเพราะนั้น ใครที่ เล่นฝั่ง buy รอดูแถวนี้ก่อนว่า มันจะ sideway จนกระทั่งกลับมาหลุดได้ไหม กลับมายืน หลุดเทรนตัวนี้ได้ไหมนะครับแล้วขา buy ค่อยหาจังหวะกลับมาเล่น นะแต่ในช่วงนี้เองก็ตามนะครับ ขา sell อาจจะมองเป้าเล่นเป้ากันได้ครับหาเล่นกับเทรนนี้ก็ได้เล่นกันง่ายๆเทรนนี้ครับ นะ ใครก็เดี๋ยวไป ใครอยากได้ภาพเทรนนี้ก็เดี๋ยวผมทำภาพให้ก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าส่งให้ในกลุ่มก็แจ้งมาละกันใครอยากได้ภาพแต่ถ้าเกิดดูวิดีโอแล้วเข้าใจตีตามได้จบครับ นะแต่ถ้าเกิดอยากได้ภาพไปประกอบก็จะทำให้นะครับก็เดี๋ยวส่งให้ในกลุ่มละกัน นะครับก็ถ้ามันอยู่ในเทรนนี้มันค่อยๆลงมาครับ ถูกไหมเพราะนั้นมันอาจจะมี1760ได้จากเทรนตัวนี้เลยนะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าใครที่ติด buy ตรงนี้ระวังมันอาจจะลากยาวแล้วโดนลากยาวได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองในส่วนของ spot ของเรานะครับเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของค่าเงิน นะครับ มาดูกันในส่วนของค่าเงิน US กันบ้างครับค่าเงิน US เมื่อวานก็ปรับตัวแข็งค่า เข้ามานะครับซึ่ง ก็ไม่ได้ผิดคาดการณ์อะไรนะครับเพราะว่าในภาพวีคที่ผมคุยกันเอาไว้มาตลอดที่ราคาเบรกมานะครับตามดูคลิปของเราเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยน่าจะพอทราบกันดีสำหรับเทรนนี้นะครับเพราะนั้นผมเตือนอยู่แล้วว่าระวังการที่จะถูกซื้อกลับมาได้ นะครับให้ระวังการถูกซื้อกลับมาได้ นะเพราะนั้นตอนนี้ราคาถูกซื้อกลับมาครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะ ต้านแรกก่อน 93.5 นะครับ นะให้ระวังตรงนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับที่ 93.5 นะครับ ก็ ถ้าหลุด 93.5 มีโอกาสขึ้นยาวครับแน่นอนครับทองคำมีโอกาสลงยาวด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอก ทองที่เราตาม buy กันในช่วงเดือนนี้ ไม่ใช่ buy เพราะเทรนด์ แต่ buy เพราะสัญญาณของแท่งเดือน เท่านั้นนะครับนะยังไม่ใช่เทรนด์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ทองคำแท่งกันบ้างครับ 96.5 96.5 ได้อานิสงส์จากเงินบาทช่วยพยุงกันเอาไว้ครับเช้า วันนี้ก็ 32.5 ครับราคาพยุงกันเอาไว้อยู่นะครับก็ตอนนี้ราคาวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละครับแถว 27900 ถึง 2800 ถึง 2810 วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ นะเพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกไงว่าเราจะไปบอกว่า ในตอนที่ทองขึ้นแล้วเงินบาทมากดไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้องมองสองมุมว่าในมุมหนึ่งอะครับเวลาที่ spot ลงอะเวลาที่ spot ลง บาทก็แข็ง ช่วยครับพยุงเงินเอาไว้ นะเพราะนั้นจะไปว่าทองจะไปว่าบาทไม่ได้นะครับนะเพราะนั้นมันอย่างที่ผมบอกแหละดูเทรนด์จากเทรนด์หลักไปก่อนแล้วเล่นตามจังหวะเทรนด์หลักไปก่อนนะครับนะเพราะนั้นช่วงนี้ยัง sideway อยู่ก็นะครับ sideway อยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับไม่ต้องยัง ผมมองว่ามันเงินบาทมันก็เป็นพระเอกมาคอยพยุงกันเอาไว้นั่นแหละนะครับแต่ว่า ตอนนี้เองก็เดี๋ยวรอหาจังหวะเข้าซื้ออยู่เหมือนกันสำหรับ spot นะครับนะถ้าเกิดราคาติด sideway กันได้นะครับยกตัวกันได้ก็อาจจะมีโอกาสครับที่จะพาในส่วนของ ทองคำแท่งกลับขึ้นมากันได้นะครับก็ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าคือจริงๆตอนนี้ในส่วนของทองคำแท่ง ขออภัยครับ spot เนี่ยมีการปรับลงมาแบบนี้ ถ้าใครเล่นยาว รอได้ไหมรอได้แต่ถ้าเกิดใครเล่นสั้น ควรออกก่อนนะครับ นะเล่นสั้นควรออกก่อนแล้วก็ ใครที่เล่นกลาง1790อันนี้ภาพกลาง ถือรอถือชนได้นะครับใครที่ยาวกว่านี้หน่อย1760รอดูนะครับถ้าเกิดมีของติดแล้วคิดว่าจะถือหน้าปลายรอดู1760ครับถ้าเกิดติดราคาลงไม่ได้นะครับหาจังหวะเข้าซื้อกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ ทองคำนะครับเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของเงินบาทครับที่เราได้พูดถึงว่าราคาตอนนี้กลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ 32.7 แล้วครับราคาณปัจจุบันสำหรับเงินบาท นะครับเพราะฉะนั้น ผมยังไม่ได้เช็คโควิดเลยแต่รู้สึกเหมือนโควิดมันจะ น่าจะทรงๆอยู่แถวๆ 34,000 เอ้ยขออภัยครับ 13,000 14,000 นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ปัจจัยที่กลับขึ้นมาผมคิดว่าเป็นการแข็งค่าของ US ครับ นะเป็นการของค่าของ US นะเพราะฉะนั้น ก็ในส่วนปัจจัยของ US ยังมองว่า US จะยังแข็งค่าต่อครับ มีโอกาสมาถึง 93.5 สำหรับ US นะครับอันนี้คือ US Index นะครับ มีโอกาสมองไว้ 93.5 เพราะนั้นถ้าเกิดมา 93.5 มีโอกาสที่เงินบาทจะกลับมาทดสอบ 33.3 อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เริ่มเข้าสู่ปัจจัยทางเทคนิคโดยปกติแล้วนะครับนะก่อนหน้านี้มันขึ้นมาด้วยโควิดครับส่วนหนึ่งปัจจัยภายในประเทศครับ นะแต่มันอ่อนมาเยอะแล้วครับมันก็คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดบาท ถ้า US ไม่ได้แข็ง นะครับถ้า US ไม่ได้แข็งเนี่ยมันก็อาจจะไหลลงมาได้เรื่อยๆครับแต่ด้วยปัจจัยของ US มันแรงกว่าปัจจัยของโควิดมันก็เลยทำให้ราคาขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่าขึ้นแรงไม่แรงคือมันมีการรับมันอ่อนมาก่อนหน้านี้แล้วอ่อนมามากแล้วนะครับเพราะนั้นมันก็เหมือนมีการเวทน้ำหนักกันแหละครับสำหรับการที่สมมติในมุมนึงเงินบาทแข็งเพราะโควิด นะครับอีกมุมหนึ่ง บาทอ่อนเพราะ US นะครับแต่สมมุติว่าในการแข็งด้วยโควิดเนี่ย กลับมาที่โควิดลดลงเนี่ยอาจจะสัก50คนสมมตินะครับมี volume สมมติมี volume 50 ล้านนะสมมติมี volume 50 ล้านที่มองว่าลงแต่ว่าด้วยปัจจัยของ US อะครับอาจจะมี volume ถึง100 ล้าน นะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการ weight น้ำหนักกันว่าไอ้ปัจจัยในเรื่องของโควิดมันก็ยังมีนะที่โควิดมันเริ่มดีขึ้นเริ่มอะไรมันยังซ่อนอยู่ในนี้แหละครับมันเป็นปัจจัยที่มันรวมๆกันมันมาถูกยำรวมกันแล้วก็สร้างเป็นปัจจัยโดยรวมเป็นองค์รวมของน้ำหนักเป็นทางอันนี้มันก็จะเป็นทางพื้นฐานละมันก็ต้องไปเวทน้ำหนักกันนโยบายเศรษฐกิจการแก้ปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ย ไปในทิศทางของอ่อนค่านะครับส่วนหนึ่งเป็นการเปรียบเทียบกับ US ด้วยบางทีในส่วนของเงินบาทฉันบอกฉันก็อยู่เฉยๆเนี่ยฉันไม่ได้มีปัจจัยอะไรให้มาตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ไปเจอปัจจัยของ US ครับที่เป็นตัวพานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องติดตามในส่วนของเงินบาทครับมองเป้าไว้ที่ 33.3 นะครับ นะ มีโอกาสกลับมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งแน่นอนละ เงินบาทก็จะเป็นตัวช่วยพยุงทองคำแท่งกันเอาไว้ด้วยนะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในวันนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ ในบทวิเคราะห์หน้านะครับสำหรับใครที่รับชมผ่านทาง YouTube นะ แล้วก็ใครที่ อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วเดี๋ยวไปอัปเดตเพิ่มเติมกันครับนะสนใจข้อมูลตัวไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้นะครับไปพูดคุยกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ